สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่ในเกม RoV นะครับผมแล้วรู้สึกว่าร่างจะบวกกันแล้วนะครับผมโอเคครับผมฟาร์มก่อนแป๊บนึงใจเย็นนะเพื่อนยังไม่ยกซี่เลย วันนี้เรามาอยู่ในเกม RoV นะครับผมก็มาเล่นแนวนี้บ้างนะ ยังไม่เคยลงสักคลิปเลยนะผม อาจจะได้เสียงพัดลมนะครับผมเพราะผมเปิดพัดลมนะครับผม เพราะช่วงนี้หน้าหนาวผมก็อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะจ๊ะโอเคครับผมตอนนี้บอกกันแล้ว จังหวะนี้ครับผมไอ้ตัวนี้ตัวอะไรไม่รู้ที่มันผีเสื้อครับผมที่มันวิ่งเร็วๆโอเคครับผมได้1คิวผมไหลละไหลละ ซึ่งตอนนี้บัตก็ได้ถูกอัพมาใหม่นะ ผมได้ดูพวกนักแคสเกมดังๆก็โกงอ่ะ ตอนนี้ครับ เคียวดึงมาครับผมก็ ไหลเลยได้2ตัวครับผม ไอ้เหี้ยกูพาเหี้ยอะไรวะเนี่ยโหโคตรหลาวเลย <laughs> โอเคครับผมเราก็จะไปเคลียร์เลนกลางต่อ
Over. Time to die.
ซื้อทางก่อน ผมก็ดูพวกรีวิวนะผมว่าบัตมันได้อัพมาใหม่ก็ถือว่าโกงเลย skill เนี่ยโกงนะครับผมมี stack ด้วยถ้าเกิดครบ stack มันจะใช้ได้2ครั้งนะครับผม <coughs> โอเคฟาร์มไปเรื่อยๆนะ ต้องเรียกผมตอนนี้เสียงแหบนะไม่ต้องเป็นไรนะ อาจจะพากแบบลงๆนิดหน่อยนะผมเสียงพูดของผม มาหรอกครับผมเอาไงครับผมละหรือจะเอา บัตผมโหดนะ ไปดีกว่าไปดีกว่า อยู่ไปได้ไม่อยู่ไปได้โอเคครับผมแลดคิวไปอีกแล้วตอนนี้เกมนำแล้วผมเล่นง่ายมากตอนเนี้ย ถือว่าชิวๆเลยนะตอนเนี้ย ข้างล่างก็บวกกันอีกแล้วครับผม น่าดูเลยครับผม
I can't work like
ขอ <coughs> ไปช่วยครับผมไปช่วยครับผมตอนนี้แรดโดนไล่มาครับผม ผมพยายามจะโดดแต่พวกเขาตีมังกรอยู่ผมก็จะไล่ครับ มาดิมาดิเดี๋ยวผมจะไล่นะผมจะไม่ตี น่าจะไม่ไหวเฮ้ย เฮ้ยช่วยช่วย ช่วยเชี่ยมาลอกผมอุ้ยชิบหายแล้ว ผมโดดผิดครับผม แต่มาตามมาอย่างนี้ตายแน่นอนผมก็ยอมเสียผมถือว่าผมได้ตัวหนึ่ง โอเคไม่เป็นไร ยังดีครับผมได้ตัวหนึ่ง มาผมมาต่อโอ้โหมาต่อก็ล่างบวกกันเลยเอ้า อะไรอ่ะ ยังไปไม่ทันถึงเลยอ่ะ โอเคครับมาล็อกกลางครับผมมาต่อกลางเลย ไม่ไหวเลยโหเกมนี้แม่งมีแต่บวกว่ะ บวกอย่างเดียวครับผมเกมนี้น่าดูเลย
Time to
<coughs> โอ้โหจะบวกกับป่าฟ้าฝั่งมันเลยวะ ไปดักแพนด้าดีกว่าผมอะ เอาแล้วผมเริ่มการบวกกับแพนด้าเดินมาตามแผนผมพอดีโดดไป ไอ้เหี้ยแม่งเอ้ยมันถึกจังวะอุ๊ย แย่แล้วผมโดดผิดแล้วผมเรียบร้อยผมตาม น้ำโอเค มาต่อ ตามน้ำเลยย่าตามน้ำเลยย่า ตายครับผม ตายแบบ โดดผิดอะเอาใหม่ไม่เป็นไร โอ้ยเหี้ยไปล็อกตัวนั้นเฉยเลย สวย แครี่ฝั่งมาในตัวพีเซียมันชื่ออะไรวะ ลืมอะ
My blade cuts.
ดึงมา ไม่อยากโดดว่าตายแน่นอนถ้าเกิดโดดไป เดี๋ยวขอดูเชิงก่อน แล้วเพื่อนเอาไงต่อ รู้สึกว่าเพื่อนจะเอานะ เอาเราเสียผม ต้องไล่ละแพนด้าแพนด้าจะตายละ โอ้ยเฮียแม่งมีตัวดัก เสียมา4ตัวแล้วผมอะ ตายโง่มาก ทำอะไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ลุยต่อลุยต่อ โอเคโอเคโอเคล่างอุ้ย อุ้ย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  โอ้โหแม่งโดดกลับอุ้ยชิบหายกูตายอีกแล้วเหรอเนี่ย มากันต่อเลยมากันต่อเลย ตัดมาตรงนี้ต่อเลยไม่ไหวเลย จังหวะเนี้ยโอ้ โคตรแจกอะโอ้ยนั่นจะเอาอะไรจะเอาป้อมอะไรเนี่ยตีดิโหล
Just one knife? I can't work like this.
ผมยังไม่เคยทำคลิปเกรียนเลยนี่หว่าเนาะ ผมว่าผมต้องจัดละ เดี๋ยวคอยดูกันนะผมก็ความเกรียนของผมมันจะเป็นจังได โอเคนะครับ โอเคผม เวทป่ามันนะ มาลองมาเช็ควะ แต่แบบแดงเพิ่งตายไปเมื่อกี้โอ้ รู้แผนหมดเลยอย่างเงี้ย เน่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  รอจังหวะรอจังหวะ รู้สึกเหมือนเพื่อนจะเข้าเลยนะ
Shadow.
เย็ดเอาวะแหวนตีป้อมแล้วครับผมตอมแตกครับผมจังหวะนี้ครับผมจังหวะนี้ครับผมเอาไงครับผมบัตเตอร์ไฟคิดครับผมคิดเดินวนไปหนึ่งทีมาหลอกช็อกมาครับผมไม่โดนครับผมไม่โดนผมรอจังหวะตัวนี่ไงคิดสิครับผมไหลครับผมไหลไม่ไหลไม่ไหลไหลครับผมไหลอยู่ไหลอยู่โอ้โหไม่ไหลละจังหวะนี้ โอเคได้ดูโอ้โหแตกหมดยกตีครับผม บอกเลยโคตรเอาครับผม GG ไปครับผม GG ครับผมGG ครับผม เนี่ย หนวดเป็นไงครับผมความเกรียนของบัตเตอร์ไฟไหลน่าดูเลย โหโคตรเอาอะครับผมก็สำหรับคลิปในวันนี้ผมขอจบเลยแล้วกัน ก็คลิปนะผมไว้วันนี้ก็ อย่าลืมทุยถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปใหม่ๆนะผมเดี๋ยวก็จะหาลงเรื่อยๆนะช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ แล้วผมบ๊ายบายผมจุ๊บๆ